พบกับโปรไลน์เรนเจอร์นะครับสำหรับช่อง Fucking Pro แน่นอนว่าเป็นช่องคนดีร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ วันนี้ก็สุ่มกาชาอีกหนึ่งรอบนะครับ สำหรับการสุ่มนั้นก็ตามนี้เลยโปรเรนเจอร์ เกมหลอกเด็กอันดับหนึ่งของโลกก็ต้องโปรไลน์เรนเจอร์ only โหดที่สุด ต้องช่อง Fucking Pro เท่านั้นหรือช่องกะปิกะปีนั่นเอง น่ารักที่สุดปะ นะครับวันนี้ก็ทำโปรให้ดูแล้วนะครับในช่องโปรแม่งทั้งชีวิตนะครับที่เหลือก็แค่ไปเปิดดูนะครับวิธีการโปรของเรานะครับ ส่วนเวลาจะทำช่องคนดีนั้นเราก็ต้องทำไฟล์เหมือนเดิมนะครับแบบนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรผิดสังเกตนะครับ ส่วน ไอ ดี ที่เราจะเล่นนั้นก็ ไอ ดี ละ สองพัน บาทนะครับสำหรับคนที่อยากซื้อไปทำช่อง หรือซื้อไปเล่นต่อด้วยความน่ารักนะครับ ก็ เรานั้นก็มีบริการขาย ไอ ดี อยู่นะครับ ไอ ดี คุปปี้ วี หนึ่ง มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห ตัวอ่านหนังสือนะครับแชทไลน์นะครับ ตอนนี้ไม่สามารถไปเรียนหนังสือได้เนื่องจากติดโควิด แน่นอนว่าตัวนี้นั้นโหดที่สุดในจักรวาลนะครับ ตัวโคนี่แชทไลน์นั่นเอง มัธยมต้น นะครับ ตัวเจสสิก้าสามารถทำ hyper ได้เลยนะครับ ถ้าใช้โปรก็แปลงไปนะครับ ตัวนี้เขาก็ใช้อยู่ใน top นะครับ แต่ของเราไม่แปลงนะครับ ตัวยิงเครื่องบินนะครับ โหดที่สุดตอนนี้ ลำไหนบินมาลำนั้นร่วงนะครับ เพราะว่าสกัดกั้น unit บินที่โหดที่สุดในโลกตอนนี้ม้าขาว เป็นสายว่องไวที่หวดแรงที่สุดนะครับ เครื่องบินร่วงรัวๆตอนนี้ และก็สุดยอดฝีมือนักดาบเอเลี่ยน หัวแดงแบบ maximum สองพัน บาทนะครับ มีนาฬิกาทรายให้นะครับ แน่นอนว่า maximum นั้นโหดที่สุดแล้วนะครับ ตีแบบดาวกระจายนะครับ skill ของเมดิโอโลตัสนะครับ ก็ทำให้ ranger นั้นหายยกแผงเลย โหดที่สุดตอนนี้นะครับ สร้างยกเลิกอมตะนะครับ แล้วก็โจมตีพื้นที่ให้กระเด็น ถอยหลังกระเด็นกระดอนนะครับ ติดมึนชะงัก เอะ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 เลื่อนไปแถวหลังด้วย โอ้โห ไม่รู้จะโหดไปไหนนะครับ เปลี่ยนเป็น โจมตีพื้นที่ เจ็ด วินะครับ เพิ่มความเร็วอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โหดเวอร์นะครับ วี หนึ่ง และ วี สอง นะครับ มี สอง ตัวนะครับ ทำให้ท่านนั้นสามารถใช้ คาราโบล่ากลุ่มชาตินี้พี่ต้องเทพ พลังชีวิตเพิ่มขึ้นสูงสุด พันเปอร์เซ็นต์ ทำให้เลือดนั้นเด้งดึงเด้งดึงนะครับ นี่คือ buff ของพลังชีวิตนะครับ ทำให้โหดที่สุดตอนนี้ก็ต้องโปรไลน์เรนเจอร์ สองพัน บาท แน่นอนว่าเรานั้นมีบอส ซี อี โอ ขั้นเทพนะครับ ตัวละ สองพัน คุณจับยังไงก็ไม่ได้นะครับ ตัวนี้คือตัว top ของเดือนนี้ ซึ่ง top นั้นก็จับมาลืมเลย เราก็จับนะครับเต็มไปหมดเลย โหดที่สุดก็ต้องบอสโนวาและก็มูนที่เราทำมาแล้วนะครับ แปลงมาแล้วนะครับมูน แปลงเป็น hyper ได้ไอเคนะครับ สองพัน บาท โหดที่สุดก็ต้องไอเคเจ็ดดาวเท่านั้น นี่นะครับ โหดมากๆนะครับ ค่าใช้จ่ายแร่ แน่นอนว่าถ้าเรา up max นั้นก็จะทำให้เราเปลืองนะครับเขี้ยวของมันนะครับ เครื่องบินนะครับ โหดไปไหนเฮ้ย เกียร์หายไปไหนเกียร์แปดดาวนะครับ ตอนนี้ bug อยู่ไม่สามารถ เห็ดสดแน่นอนว่าประสิทธิภาพของเห็ดสดนั้นก็เป็นที่รู้กันดีว่าโหดที่สุดนะครับ ชะงักอีกสิบวินะครับโดนกับตัวเมอ่าไอเอเลี่ยนเข้าไปอีกสองตัวก็ยิ่งชะงักทั้งทีมเลยนะครับ ทำให้ทีมนั้นเป็นอัมพาตนะครับ โหดที่สุดอีก สี่พันแปดร้อย ขนนะครับขนอุยของมันนะครับที่เรามีในตัวนะครับรูบี้ สองพันหกร้อยห้าสิบแปด นั่นเองหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับหรือเกือบ แปดพัน นะครับ รูบี้นะครับ มีในตัวเกือบแปดแต่ขาย สองพัน เท่านั้นนะครับ โหดที่สุด เงินเกมอีกร้อยล้านนะครับแน่นอนว่าอัปเกรดนั้นก็เรียบร้อย โหดที่สุดนะครับสมบัตินั้นก็เป็นแบบพรีเมียม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้นะครับทุกด่านแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมด โหดที่สุดต้อง ไอ ดี กุปปี้เท่านั้นถ้าจะซื้อ ไอ ดี นึกถึงช่องของกุปปี้ Fucking Pro เท่านั้น ไอ ดี ที่ได้มาตรฐานระดับโลก ไอ เอส โอ ยอมรับกันทั่วโลกนะครับเนื่องจากว่าโปรของเรานั้นโหดกว่าเจ้าไหนๆเป็นล้านเท่า สมบัติร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนี่คือสมบัติหรือบัตรซบนั่นเองนะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับมาเป็นสมาชิกอีกแล้วนะครับโอ้โหหกเดือนนะครับป้ายแดงนะครับมาแล้วอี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  ส่วนตรงนี้เหมือนกันนะครับ Stage very very hard นะครับก็เรียบร้อยนะครับผู้ที่อยู่สุดสูงสุดก็คือกุปปี้ วี หนึ่ง และ วี สอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าลืมสมัครสมาชิกช่องให้เป็นหัวสีหัวดำซะดีๆนะครับเจ็ดร้อยบาทต่อเดือน นี่นะครับ ส่วนใครที่พลาดนะครับรับชมโปรนะครับก็ไปดูย้อนหลังนะครับโปรเรนเจอร์ล่าสุดนะครับช่องโปรแม่งทั้งชีวิตที่เรา stream ไปเมื่อเช้านะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาขาย ไอ ดี สองอันนี้แล้วก็เปิดกาชาอีกรอบหนึ่งนะครับตัวโหดๆเต็มไปหมดเลยนะครับตัวนั้นเหลืออยู่แปดสิบหกบาทตอนนี้นี่นะครับ มีทั้งไอเคนะครับตัวแท้งนะครับตัวแท้งนะครับสามตัวนะครับตัว buff นะครับ แน่นอนว่าตัวนี้ damage นะครับตูมเดียวแตกนะครับ ตัวยิงเครื่องบินนะครับและก็ตัวเครื่องบินถ้าอยากจะบินไปนะครับก็ตัว support นะครับอีกสองตัวนะครับนอกนั้นก็มีอยู่ในทีมนะครับแล้วแต่คุณจะเลือกใช้ อ่ะตัวนี้ก็ราคา สองพัน โอลี่นะครับส่วนตัวผีตรงนี้นั้นก็เก็บไว้เดือนหน้านะครับคัลลาโบล่านะครับส่วนรูบี้นั้นก็แนะนำว่าเอาไปจับเกียร์คริสต์มาสก่อนนะครับมันก็จะโหดที่สุดเลยตอนนี้ นะครับยังไม่เปิดนะครับตัวนี้นะครับแน่นอนว่าตัวพวกนี้เราไม่เปิดนะครับเราไปเปิดคาราบาล่าเดือนหน้าส่วนที่เราจะเปิดนั้นก็คืออีเวนต์ของมันนั่นเองตรงนี้นะครับ ก็ได้มาหมดทุกตัวแล้วนะครับเว้นเครื่องบินตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มหานะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับสำหรับ วี หนึ่ง สองพัน บาทรูบี้ สองพันหกร้อย ห้าสิบแปด หรือคิดเป็นเงินไทยคือประมาณเกือบ แปดพัน บาทราคา ไอ ดี นี้ส่วนกุปปี้ วี สอง ก็ สองพัน บาทเหมือนกัน โหดที่สุด เนื่องจากว่ามีเครื่องบินนะครับลำละ สองพัน ที่เราไปเติมมานะครับ สองพัน บาทโอลี่ นี่ครับเครื่องบินน้อยของเรานะครับลีโอรถไฟด่วนนะครับแชทไลน์และก็ ระเบิดป้อมมันนะครับ เพิ่มระยะโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มหลบแล้วก็เพิ่มทักษะนะครับ โอ้โหโหดไปไหนกระเด็นถอยหลังนะครับยกเลิกภาวะอมตะของศัตรู โหดจริงๆนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว meta อันดับหนึ่งตัวแท้งนั้นมีหลายตัวใส่เกียร์แปดดาวอยู่นะครับอาจจะไม่เห็นเกียร์นะครับ เลือดสตาร์ทที่ห้าสิบล้านนะครับอื้อหือบาวชกลม โหดที่สุดก็ต้องสายพลังชกลม ไอ้เคนะครับงับลมเหมือนกันนะครับไอ้ตัวนี้ก็งับลมนะครับเวลามี ranger ปล่อยออกมาแล้วก็จะงับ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 แต่ลมนะครับไม่โดน ranger ฝั่งตรงข้ามนะครับแน่นอนว่าสามารถทำ hyper ได้อยู่แล้วเพราะขนของเรานั้นมีลืมนะครับแต่เรายังไม่ทำนะครับ มาแล้วครับปืน shotgun นะครับหรือปืนกล Gatling นี่นะครับโหดที่สุดสายว่องไว damage ของเรานะครับใส่เกียร์นะครับหลอกฝั่งตรงข้ามแปดดาวนะครับแล้วก็ใส่เกียร์หกดาวมาขำๆนะครับต่อให้นะครับนี่นะครับปืนกล Gatling นะครับเสียหาย สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ โหดจริงๆตัวนี้ นะครับแล้วก็ด้านลบนะครับยกเลิกทักษะยกเลิก buff follow ของศัตรู ยิงทีเดียวป้อมแตกนะครับปืนกล Gatling นะครับปืนคู่นะครับ แถมด้วยปืนกล Gatling นะครับยิงเครื่องบินกลางอากาศ ก็ต้องมูนสลัดอวกาศนั่นเอง สลัดที่สุดนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสลัดจริงๆนะครับก็ยิงทีป้อมแตกหรือว่าเครื่องบินร่วงรัวๆนะครับตรงนี้นะครับสกัดกั้น unit บินปืนกล Gatling ของมันนั้นก็ไปดูคลิปเก่าๆของเราได้นะครับรีวิวไว้แล้วปืนกล Gatling โหดที่สุด ยิงเครื่องบินทีร่วงเลยนะครับตัวนี้ก็ต้องโหดที่สุดจริงๆนะครับนอกนั้นก็เป็นตัว meta ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์ไลน์แชทไลน์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแทงนะครับ เลือดประมาณสามร้อยล้านนะครับ ตัวไดโนเสาร์สุดโหดนะครับซึ่งเด็กๆไม่เคยเห็นอีกแล้วนะครับ แน่นอนว่าขัดขวางการสร้างกองทัพถ้าไปปั้นเป็น hyper นะครับก็ใส่แว่นนะครับแว่นดำนะครับไดโนเสาร์แถมด้วยช้างน้อยแอะๆนะครับ มาม่าช้างน้อยเจสสิก้านั่นเองก็ทำให้ตัวนี้นั้นโหดที่สุดอีกตัวหนึ่งก็มีต้นไม้นะครับนะสามารถเอาไว้เขาเรียกนะใช้คู่กับลีโอนาร์ดแบบเครื่องบินได้นะครับเพราะชื่อลีโอนาร์ดเหมือนกันนะครับนี่ ตัวลีโอนาร์ดเจอกับลีโอนาร์ดนะครับ คู่เทพนะครับก็คือได้เอ่อเขาเรียกกันนะ buff คาราโบล่ามาทันทีนะครับเพราะใช้ลีโอนาร์ดคู่กันนะครับก็จะทำให้เลือดนั้นฟูนฟูนเต็มที่ไม่หมด นะครับส่วนการผ่านด่านต่างๆก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เหมือนเดิมสรรพคุณนั้นผ่านทุกด่านแล้วโหดที่สุด เงินเกมมีอยู่ หกสิบ ล้าน รูบี้อีก หนึ่งพันแปดร้อย หรือคิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณคูณ สาม บาทก็เกือบ หกพัน บาทนะ แต่เราขาย ไอ ดี ละ สองพัน นะครับ เนื่องจากว่าตัวเรานั้นโหดที่สุด ส่วนด่าน Very Very Hard นั้นก็เหมือนเดิมนะครับ จุดสูงสุดนะครับ สมบัติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็สูงสุดที่อยู่ที่ Very Hard เจ็ดสิบสอง Only โหดที่สุดก็ต้องกุปปี้ วี หนึ่ง และ วี สอง เท่านั้น ฉะนั้นถ้าคุณไม่มีกุปปี้เล่น คุณไปซื้อ ไอ ดี อื่นคุณอาจจะถูกโกงได้แต่ซื้อ ไอ ดี ของช่องเรานั้น ไม่มีวันที่จะโกง แล้วก็สามารถที่จะเป็นตัวเทพเจ้าแบบนี้ได้เลยนะครับ ขึ้นไปสู่จุดสุดยอดของตำนานทั้งหลายแหล่นี่ก็คือตัวที่เราขายไป อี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 ด้วยความน่ารักนะครับ แน่นอนว่ามันถูกแบนไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันไปโปรจนถูกแบนเองนะครับ ตัวใครตัวมันนะครับ ถ้าคุณไปโปรผิดวิธี เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีค่าที่ สองพัน บาท สอง ไอ ดี ก็ ไอ ดี ละ สองพัน ตัวผีนั้นก็เยอะไปหมดนะครับ ให้ดูตัวผีก่อนนะครับ ถ้าจะจับเรนเจอร์แนะนำเป็นเดือนหน้านะครับ เก้าสิบสี่ ใบนะครับ ตัวผีตรงนี้นะครับ โอ้โห จะเยอะไปไหนเนี่ย ทำให้ได้เรนเจอร์เดือนหน้าอย่างแน่นอนนะครับ ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ ส่วนวันนี้เราจะมาเปิดปืนกลแกตลิงเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้หมดทุกตัวแล้วนะครับ ไอ ดี นี้เว้นตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไอ ดี วี สอง เหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่ได้ตัว ยิงเครื่องบินแบบเขาเรียกอะไรนะ ตัวกากเดนของมันที่มันจะแถมเรานะครับ เราก็มาเปิดกาชาสุ่มกันนะครับ เหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ ก็วิธีการง่ายๆที่จะสนับสนุนช่องเราหรือซื้อโปรนะครับ ก็แอด คิว อาร์ Code มาได้นะครับ ไฟล์ตัวหายหรือโปรต่างๆที่เราให้ท่านดูก็ไปดูที่ช่องโปรแม่งทั้งชีวิตนะครับ ไฟล์ตัวหาย สามร้อย บาท ส่วนการจะแชทนั้นก็สมัครสมาชิกช่องแบบนี้นะครับ โหลดแอป True Money Wallet นะครับนี่ หน้าตาแอปไปเดี๋ยวนี้ครับ สีส้มๆนะครับ ก็โหลดมาแล้วนะครับ ใน Google Play Store ก็จะเป็นแอปสีส้มนะครับ คลิกเข้าไปในแอปนะครับ เลื่อนไปข้างล่างนะครับ หาหัวข้อบริการทางการเงินนะจ๊ะ นี่ แล้วก็ ปัดหน้าจอไปทางซ้ายนิดหนึ่ง กดคำว่า V Card กับ True Card นะครับ นี่ เจอแล้ว ไม่ต้องมีบัญชีธนาคารนะครับ ไม่ต้องไปมีบัญชี แล้วก็ไม่ต้องมีบัตรเครดิตนะครับ แค่มีแอปนี้นะครับ การเปิดบัตรก็แค่เติมเงินในเซเว่น สี่สิบ บาทนะครับ ค่าเปิดบัตรตรงนี้เองนะครับ ก็ใช้บัตรเครดิตได้แล้วนะครับ เป็นแอปที่อเนกประสงค์นะครับ สำหรับใช้สมัครสมาชิกช่องนะครับ ทั่วโลกได้เลยนะครับ นี่ วิธีการเปิดบัตรก็ทำตามขั้นตอนในการเปิดบัตรนะครับ เติมตังเซเว่นก่อนนะครับ แปดสิบ บาทนะครับ บอกว่าเติมเข้า True Money Wallet หน่อยพี่ อ่า เติมเสร็จก็นำมากดนะครับ สมัครบัตรผ่านเสร็จก็กดนะครับ ช่อง Fucking Pro ให้เป็นสีฟ้ากดคำว่าดูช่องนะจ๊ะ ช่องอื่นก็ทำแบบนี้เหมือนกันถ้าคุณไม่สมัครช่องผมไปใช้สมัครช่องอื่นได้มีคำว่าสมัครกดเข้าไปเลยตรงนี้นะครับสีฟ้า ตู้มเดียวจอดนี่เป็นไงราคาขึ้นมาแล้วสามสิบห้าบาทนะครับเบื้องต้นถึงเจ็ดร้อยสำหรับการจะเปย์ช่องเรานะครับหรือดอเนทนะครับเสร็จแล้วกดคำว่าสมัครและชำระด้วย V-Card หรือ True Card ที่เราแนะนำนะครับแค่นี้เอง ง่ายมากนะครับเวลาจะสมัครสมาชิกช่องก็จะได้สมาชิกเป็นหัวสีแบบนี้นะครับ โหดจริงๆนะครับสมาชิกหัวสีโอลี่ โหดที่สุดก็ต้องสมาชิกหัวสีปะเดี๋ยวเรามาเปิดกาชาปิดท้ายนะครับวันนี้ก็เล่นไปหมดแล้วนะครับก็ไปดูที่ช่องโปรแม่งทั้งชีวิตนะเมื่อเช้าเล่นให้ดูนะครับว่าโปรแบบไหนนะครับนี่เฮี้ยนเลยนะครับแบบนี้ ไม่มีอะไรที่เราไม่ผ่านนะครับ stage พิเศษก็ผ่านหมดจุติทีเดียวตายหอคอยอนันต์ทีเดียวตายนะครับแล้วก็ม่อนยาก นะครับ very hard ก็ทีเดียวตายนะครับแบบนี้ไปดูที่ช่องโปรแม่งทั้งชีวิตที่เราปักหมุดไว้ให้นะครับลิงก์ข้างบนนี้นะครับไปดูเอาเอง ปะสุ่มกาชาปิดท้ายสำหรับ ไอ ดี เทพเจ้าโปรกุปปี้เท่านั้น โหดที่สุดก็ต้องโปรกุปปี้เพราะฉะนั้นการที่จะเปิดให้ได้นั้นก็ต้องมีเสียงกุปปี้น้อย แบบนี้ เพราะว่าตัวกุปปี้น้อยนั้นเป็นตัวที่น่ารักที่สุดในโลก มาดู ไอ ดี แรกนะครับมาดูซิว่าจะออกเครื่องบินให้หรือไม่สิบใบสุดท้ายสำหรับเดือนนี้ ก็ต้องโปรกุปปี้เท่านั้นโหดที่สุด พลังกุปปี้นั้นน่ารักจนเด็กๆทั่วโลกนั้นต้องร้องตามนะครับกุปปี้กุปปี้กุปปี้ โหดที่สุด โปรกุปปี้ ไป อย่าลืมสมัครสมาชิกช่องแล้วก็ใช้เสียงกุปปี้ของเรานั้น เปิดกาชาทุกครั้งนะครับก็จะทำให้ออกตัวโหดๆอย่างแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ไป พลังกุปปี้นั้นจะต้องได้เครื่องบินอีกหนึ่งลำอย่างแน่นอนนะครับ โหดที่สุดก็ต้องโปรกุปปี้ ไป พลังกุปปี้นั้นช่วยได้โอ้โห โหดที่สุด หมูเจ็ดดาว อุ้ยตัวโหดนะเนี่ยธาตุน้ำ ตัวสอง โอ้โหดาววินชีโอ้ย สุดโหดเลย โหดที่สุดนะครับตัวนี้นะครับตัวสามโอ้โหแดเนียล ตัวสี่ โอ้โหไซมอน โหดจริงๆตัวห้าโอ้โหโทษทีโทษทีนักบินอวกาศ ตัวสุดท้าย โอ้โหหัน โอ้ โหดที่สุดในโลก สังเกตนะครับว่าได้ดาวินชีนะครับ แล้วก็ได้ตัวอุลตร้านั้นถึงสามตัวนะครับนี่คือความโปรของกุปปี้ของเรา วี สอง นั้นโหดที่สุดแล้วเมื่อได้ดาวินชีมาอยู่ในทีมนั้นก็จะกลายเป็นตัวที่โหดที่สุดในจักรวาลนะครับดาวินชี โหดที่สุดน่ารักที่สุดนี่คือโปรตัวแรกนะครับโปรกุปปี้ตัวแรก วี สอง ปี วี สอง นั้นออกไปแล้วนะครับสุ่มกาชาแบบโหดๆให้ดูแล้วนะครับต่อไปก็ใช้พลังกุปปี้นะครับเพื่อเปิด ไอ ดี ที่สองของเรา หรือกุปปี้ วี สอง นั่นเองนะครับแน่นอนว่าพลังเสียงกุปปี้นั้นได้ส่งไปถึง จี เอ็ม และก็เจ้าของเกมนี้แล้วนะครับที่ญี่ปุ่นว่าให้ออกซะดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆที่ยังไม่มีเสียงกุปปี้นั้นไปหาโหลดเสียงกุปปี้มาซะแล้วก็ใช้กุปปี้นั้นในการช่วยเปิดมันคือโปรกุปปี้นั่นเอง พลังเสียงร้องของกุปปี้นั้นส่งไปถึงดวงดาวนะครับที่นอกอยู่นอกโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวลูกไก่ดาวลูกห่านนะครับ หรือดาวอะไรก็แล้วแต่บนโลกนอกโลกนะครับก็จะส่งไปถึงดวงดาวนั้นและก็จะทำให้ จี เอ็ม นั้นปล่อย drop รัวๆแบบเมื่อกี้นะครับ นี่คือพลังของกุปปี้ของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นการจะได้ตัวนั้นต้องมีเสียงกุปปี้ด้วยนะครับถ้าไม่เปิดเสียงกุปปี้จะทำให้เรานั้นหมดสิทธิ์ได้ตัวเลยนะครับมาดูว่าพลังกุปปี้นั้นจะส่งไปถึงถึง จี เอ็ม หรือไม่ ตอนนี้ จี เอ็ม ก็ต้องร้องเสียงกุปปี้อย่างนี้เหมือนกันนะครับเพราะ จี เอ็ม นั้นชื่นชอบตัวกุปปี้เป็นอันมาก มาดูซิว่าตัวเครื่องบินนั้นจะออกหรือไม่ตัวแรกไปแล้ว พลังของกุปปี้นั้นน่ารักที่สุดในจักรวาลโปรกุปปี้โปรเข้าไป ตัวแรกออกมาเป็น โอ้โห บราวนี่ขนมคุกกี้ ตัวแรกเลยครับ ตัวสอง โอ้ยคาวบอย โหดที่สุด คาวบอยเจส ตัวสามโอ้ยเตียวหุย ไม่เคยมีตัวไหนโหดเท่ากับตัวนี้มาก่อนเลย ตัวสาม ตัวสี่โอ้ยบาวกูแบกแล้วชิบหายแบกแล้วแบกแล้ว ตัวห้าโอ้ยสายลับ ตัวขาวออกรัวๆ ตัวสุดท้ายมาดูสิออกเครื่องบินหรือไม่ เฮ้ยโอ้ยบ่าวน้ำแข็ง โอ้ยโหดที่สุด โหดที่สุด นี่แหละครับโปรกุปปี้ของเราโหดที่สุดจริงๆตัวขาวรัวๆนะครับโอ้โหชิบหายออกมาได้นะครับมึงล็อกบาวให้กูหรือเสียงกุปปี้กูไปทะแดงกูว่าสงสัยเสียงกุปปี้กูเลยพุ่งเสียดตูดมันหรือเปล่าวะมันเลยไม่ออกให้กู <laughs> เนอะเนอะเสียงกุปปี้สงสัยจะไปแทงรูธนาวานหนักของมันนะครับนี่มันออกให้สองตัวเลยนะครับโอ้โหเวรจริงๆเพราะฉะนั้นไอดีที่โหดที่สุดนั้นก็คือกุปปี้ วี สอง โหดที่สุด สุ่มได้ตัวที่โหดที่สุดน่ารักที่สุดในโลกนะครับ นี่ครับดาวินชี สามตัวรวด นี่นะครับมาแล้วนะครับมูแน่นอนว่าตัวนี้ไหนมาส่องดูซิแน่นอนว่าเด็กๆนั้นก็อยากได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวตลกขั้นเทพนะครับ Lucky Number นี่นะครับโอ้โหความว่องไวนะครับแน่นอนว่าทำให้ได้ skill พิเศษมาด้วยนะครับตอนนี้ hyper ultra นะครับ อัตราติด critical นะครับเสียหายกับคีอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือยิงทีเดียวป้อมแตกเอาง่ายๆ โหดจริงๆตัวนี้โหดที่สุด นะครับแล้วก็เอ่อตัดตัวนะครับเพื่อโชว์โจมตีนะครับพลังเสียหายสองร้อยสี่สิบและเป็นพื้นที่นะครับลดหลบหลีกนะครับเปลี่ยนธาตุน้ำเป็นธาตุไฟโอ้โห ไม่มีตัวไหนโหดเท่ากับตัวนี้อีกแล้วนะครับแบ่งตัวนะครับแล้วก็เสียหาย critical นะครับใครชอบ cri นะครับตัวนี้เข้าอยู่ในทีมรับรอง cri แตกยกทีม แน่นอนว่ามีโชคดีมีชัยนะครับใครใช้ไร้ธาตุโดนเราหวดแน่ๆนะครับ โหดที่สุดก็ต้องมูลลักกี้ มาเจอกับอีฮันนะครับ แน่นอนว่าอีฮันนั้นสามารถนะครับพรางกายเคลื่อนที่ได้ถ้าทำเป็น hyper นะครับ skill ของมันนั้นสุดโหดนะครับเพิ่มป้องกันทางเวทนั้น สองหมื่นห้าพัน โอ้โห โหดที่สุดนะครับนี่หลบหลีกศัตรูอีกสามสิบโอ้โหลดหลบหลีก สิบวินะครับ เสียหาย สี่พัน นะครับไปหมุนติ้วเนี่ยไม่มีใครแรงเท่ามันอีกแล้วนะ สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราชาโจรสลัดผักนะครับ สลัดจริงๆนะครับนี่โอ้โหยกเลิกผล buff นะครับแล้วก็สลัดขนนะครับนี่โอ้โหขนเม่นก็จะออกมานะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ สายว่องไวนะครับตีแรงที่สุดนะครับ สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีตัวไหนโหดเท่ากับตัวนี้แล้วนะครับก็สามารถซื้อ ไอ ดี เราไปใช้ได้นะครับนี่ล็อกไว้ก่อนนะครับตัวโหดนะครับแน่นอนว่าตัวนี้นั้นสุดเลยนะครับก็คือดาวินชีนะครับทุกคนก็คงจะรู้จักกันอยู่นะครับเมื่อจิตรกรวาดฝันนะครับตอนนี้นะครับก็สามารถอัญเชิญมาเป็นพวกนะครับสิบวินาทีนั้นรัวๆเลยทั้งทีมนะครับ เพิ่มพลังทักษะนะครับต้านแล้วก็พลังชีวิตอีกสี่สิบแล้วก็พลังต่อหน่วยอีกนะครับสิบวินะครับอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเพิ่มเลือดกระฉูดเลยนะครับดาวินชีเท่านั้นนะครับที่โหดที่สุดตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี Top แล้วนะครับ โหดที่สุดนะครับ ไอ ดี เทพเจ้าของเรานะครับบ่าวชกลม กบน้อยผู้น่ารักลีโอนาร์ดเครื่องบิน ปืนกลแกตลิงนะครับ แล้วก็ปืนกลแกตลิงตัวที่สอง โอ้โหไอ้เคตัวที่สาม โหดจริงๆนะครับ ไอ ดี นี้ก็กลายเป็น ไอ ดี เทพจนได้นะครับก็สนใจก็ add ไอ ดี ไลน์มาซื้อได้ สองพัน บาทนะครับทุก ไอ ดี สำหรับวันนี้ก็เห็นแล้วนะจ๊ะในการสุ่มกาชาโปกาชาหรือกาชาผีนะครับก็เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามสมัครสมาชิกช่องด้วยล่ะไปแล้ว